ไปทะเลไปพอใจมันพอใจมันพอจังเลยทะเลดวดวาย
น่ะ แค่เบิร์ดอะช่วยเถอะนึงรูปโหลด
ไอ้แท้ดูคือทำไมหนุ่มเธอจะเตียง
เอ้ ยตอนไปตอนกูดังมึง
โอ้ยเนี่ยใช่ทำไมคือทำไม
ถ่ายรูปจอกรูปจักรกูยิงโอเคคน
พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเราต้องเราเอาเอาราคาแสนห้าเราต้องเอาละห้าหมื่น
เอาก็พอใจให้นะ
พี่น้องเราต้องทำสินค้าอะไรอย่างนี้
เอ้าทำไมตะบอลก็ต้องลงไปเจอทำไมยาแสนห้าสองแสนเนี่ย เจอตัวสองแสนห้ายังไม่ได้สองแสนก็ได้ลงเจอ
วัวกำลังเดินเรือวัววัววัวไว้แป้ง หนึ่งสองสาม
เสียไป
สี่ ห้า
เอาดูจะให้แจ้งอยู่ไงเอาทุกคุณใหม่
กี่ตัวทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย สิบหกเลยเหรอ
สิบสามโต สิบสามงัวน้องเมียเนี่ย งัวเราสิบสามโต ไปกินเลย
นั่นนี่
ไปไปกิน
น้องวัวเก็บไว้ให้มันกินจะไม่เป็นโถ่
ฮะ ไปกินไม่เป็น
กินจะข้าวไม่เป็นกินกับเหล้าเป็นอยู่ ผมว่ากินกับเหล้าดีกว่า